กบเขียดฮ้องสนั่นอยู่พี่น้อง ฝนตกนะ พุ้นนะ ฝนตกมื้อคืนเบิดคืน พุ้นนะ กบเขียดฮ้องกันสนั่นอยู่พี่น้อง ปลากบเขียดหลายเนาะ ฮ้องกันสนั่นเลย อึ่งนำว่านี่เนาะ พุ้นน่ะ เถียงไฮ่เถียงนาจักหน่อย เขาก็ไถนาดำนากันละ อันนี้นาแซง หรือว่านาปังเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะ พุ้นน่ะ ฝนตกเบิดคืน เบิ่งติล่ะพี่น้อง กบเขียด โอ้ย ได้น้ำเนาะ เจ้านาดีดี ได้น้ำหลาย นาอุดมสมบูรณ์ ใส่น้ำห้วยได้เฮ็ดนาปังเนี่ยนะ น้ำไหลตลอด จักหน่อยเขาก็ไถกลบพวกนี้ แล้วก็สิเฮ็ดนาปีบัดนี้เนาะ อันนี้ตอนาแซงหรือว่านาปังนะ โอ้